สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลล์นะครับ พบกับผมช่องรถมือสองบริการด้วยใจนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ เป็นคันนี้เลยครับ Toyota Fortuner ปี 2018 นะครับ ขนาดเครื่องนะครับ 2,400 cc นะครับ ระบบขับเคลื่อนด้วย 2 ล้อหลังนะครับพี่ ก็ราคาจะอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตพาชมตัวรถนะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้าง มาเริ่มมันด้วยที่อย่างแรกเลยนะครับ พี่ก็จะเป็นตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight คู่หน้านะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็มาต่อด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ3ชั้นนะครับ ชุบมาสีสันสวยงามนะครับ เดิมๆจากโรงงานครับ อันนี้ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของซุ้มล้อนะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กแบบอลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นหน้าปัดแบบ กึ่งเงานะครับ อันนี้ไม่มีรอยการใช้งานครับ เดิมๆจากโรงงานครับ ใครไม่เชื่อเข้ามาดูได้ที่ร้านเพชรยนต์เลยนะครับ ครับผมต่อไปต่อที่ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นสีเดียวกับทางตัวรถแล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าพับกระจกได้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED ติดมาด้วยนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์ปาดนะครับ อันนี้ แล้วก็มาต่อด้วยที่ ชุดมือเปิดมือจับนะครับ อันนี้จะชุบโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ smart key นะครับ ตรงเล็กๆเลยนะครับ สี่เหลี่ยมอันนี้เป็นระบบแบบสามารถปลดล็อกโดยที่แฮนด์เปิดได้เลยนะครับ ถ้ากุญแจอยู่ใกล้รถนะครับ อันนี้ ดีเลยครับสำคัญ แล้วก็มาต่อที่ชุดราวหลังคานะครับ จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ อันนี้ ก็ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีการ รอยขูดรอยอะไรนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ส่วนด้านท้ายหรือไฟท้ายรถนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ยังเงาอยู่เลยนะครับ ไม่เหลืองไม่อะไรเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ ก็มาต่อที่ฝากระโปรงหลังนะครับ จะในส่วนของคิ้วรถนะครับ ตรงคำว่า Fortuner นะครับ จะชุบโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วครับ สีสันสวยงามครับขับตอนกลางคืนนี่คือปลอดภัยแน่นอนครับเห็น แล้วจะมาพร้อมกับกล้องหลังนะครับ อันนี้เขาจะให้ตัวกล้องหลังมาพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสาวิทยุนะครับ จะเป็นแบบหูฉลามนะครับ เล็กกระทัดรัด น่ารักดีนะครับ ไม่เทอะทะแล้วครับแบบนี้แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ข้างหลังมาให้นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับ อันนี้สวยงามนะครับผม ส่วนประตูหลังนะครับ สามารถกด ระบบไฟฟ้าเปิดได้เลยนะครับ แค่กดค้าง จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามครับข้างหลังถ้าที่นั่งไม่พอสามารถ พับเบาะลงมาให้คนนั่งได้ครับ หรือว่าต้องการเก็บของเยอะก็จะแบบนี้แหละครับ ยังพร้อมครับ กดปิดแค่ตุ่มเดียวนะครับ ตุ่มนี้ เรียบร้อยครับ ในส่วนของยางอะไหล่นะครับ ยังใหม่เอี่ยมดีอยู่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ จะขออนุญาตพาเข้าไปชมข้างในรถนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของข้างในตัวรถนะครับ จะเป็น โทนสีดำนะครับ เบาะรถนะครับ หุ้มด้วย สีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สามารถดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ เบาะหนังตัวนี้ยังใหม่เอี่ยมมันอยู่เลยนะครับ มาต่อกันของทางด้านพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถ ปรับเสียงเพิ่มเสียงรับสายได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็มี ตัว ฟังก์ชันที่ปรับเกียร์มาได้จากด้านข้างนะครับ ตัวนี้เพิ่มลดความเร็วของเกียร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตุ่มสตาร์ทรถนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังไม่มีรอยตัวอักษรจางอะไรเลยนะครับ ต่อในด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นระบบเปิดปิดประตูหลังนะครับ สามารถกดไฟฟ้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ทั้งด้านคู่หน้ารถนะครับ เป็นไฟฟ้าคู่เลยครับ ไม่ใช่แบบเฉพาะคนขับนะครับ ในรุ่นนี้สะดวกสบายมากครับ ข้างในกว้าง นี่นะครับ ครับผม วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อ Fortuner ปี 2018 นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่การติดต่อนะครับ ข้อมูลติดต่อให้นะครับ ผมเซลล์นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ